สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือมีพลังงานที่ยังเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนกันยายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบสามารถรับชมคลิปนี้ได้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ เราจะมาดูว่าคนคนนั้นสนใจอะไรในความพิเศษ ที่ชาวราศีกันย์มีนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้น่าจะมีความขัดแย้งทางด้านอารมณ์นะคะ ความรู้สึกหรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติ พูดคนละภาษากับคุณนะ คนละภาษาคนละศาสนาคนละวัฒนธรรมสามารถเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะมาดูพลังงานของพวกเขาเหล่านั้นที่ยังเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยง บางทีพลังงานมันอาจจะตรงกับคนของคุณที่มีพลังงานอยู่แล้วได้ด้วยนะ Ace of Wands ไพ่ Judgment นะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับนะคนที่เป็นเพื่อน ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้อยู่ในกลุ่มนะมีความสด มีความสนุกสนาน มีความร่าเริงสดใสนะคะ เป็นคนเก่ง พลังงานราศีธนูออกมานะคะไพ่ Temperance คนคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับ Facebook ได้นะคะหรือเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพื่อนเก่าที่ไม่เคยได้ติดต่อสื่อสาร หรือสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเช่นกันนะเพื่อนใน Facebook ไม่ได้คุยมานานแล้วนะคะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมานานแล้วนะคะอาจจะแปลเปลี่ยนมาเป็นความรัก เช่นนะเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักเพื่อนใน Facebook ในโซเชียลออนไลน์ หรือแม้แต่กระทั่งอาจจะเป็นสถานการณ์ว่าคนคนนั้นกับคุณเนี่ยนะคะเจอกันในกลุ่มเพื่อนนะหรือมีงานเฉลิมฉลองนะปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มกิน หรือเราไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเริ่มต้นการพูดคุย การติดต่อสื่อสารได้ แต่หมอยังมองเห็นถึงสถานการณ์ของคนที่เราเคยรู้จักแล้วนะที่เคยเป็นเพื่อนนะในอดีตนานแล้ว อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือทักทายกลับมา หรือเขาสนใจคุณนะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะพลังงานนะ ทีนี้ energy เนี้ยนะคะนำมาซึ่งนะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกนะคะพลังงานของคุณและเขาเนี่ยนะรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เหมือนไม่มีความสุข ความรู้สึกที่มันเหมือนเหงาเนี่ยนะคะมันจะสมดุลพลังงาน มันจะเข้ามาเติมเต็มนะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมีชีวิตชีวามากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาชอบอะไรในความเป็นคุณ เขาบอกว่าตัวคุณเองนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ราศีกันย์ลัคนากันย์ นะมีเสน่ห์เพศเดียวกันได้ ต่างเพศได้มีแรงดึงดูด นะคะมีความสุข แสดงว่าคุณต้องมีพลังงานที่ดีนะคะถึงมีแรงดึงดูดนะไพ่ Devil เนี่ยนะช่วงนี้คุณอาจจะ ออกไปพบปะสังคมสังสรรค์ หรือทำทรงผมใหม่ให้ดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะเราอาจจะไปเข้ากลุ่มสังคมหรืออะไรสิ่งนี้นะคะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะพลังงาน King of Wands ขึ้น แปลว่าช่วงนี้นะคะใครบางคนที่เป็นราศีกันย์ลัคนากันย์อาจจะนะออกกำลังกายดูแลรูปร่าง body หน้าตานะคะเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมทำให้เรามีแรงดึงดูดนะคะมีความรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น มีความสุขสนุกสนาน enjoy แล้วก็มีอัธยาศัยดีทำให้คนคนนั้นรู้สึกนะคะไม่ได้อยากเป็นเพื่อน อยากจะเป็นแฟนหรือขอโอกาสพูดคุยการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้พลังงานเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ9ถ้วย คุณน่ะเป็นคนที่โสดหรือไม่โสดก็ได้นะคะ ก็คืออาจจะกลับมาโสดหรือเป็นคนโสดมานานแล้ว แต่คุณเนี่ยนะคะมีความสุข เหมือนว่าเราอะนะคะ มีความสุขเติมเต็มตัวเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีแฟน เราอาจจะปล่อยวางเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วเรามีความสุขนะ energy ความสุขเนี้ยมันก็เลยส่งผ่านนะคะส่งผ่านจากพลังงานของคุณทำให้นะ คนอื่นหรือคนคนนี้ที่มาพบเจอคุณนะคะทำให้คุณนะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด เราไม่วิ่งตามใครแล้ว King of Wands จะไม่วิ่งตามใครนะคะ นะเก้าถ้วยเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์นะมีโอกาส ตอนนี้คุณอาจจะเปิดโอกาสก็ได้ ให้ใครก็ได้ที่สนใจคุณนะคะคุณอาจจะมองว่าคนนี้เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบ แต่เรายังไม่ได้ตัดสินพลังงานคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะราศีกันย์ลัคนากันย์ว่า เราจะไม่รีบจัดหรือตัดสินว่าโอเค คนนี้อาจจะไม่ถูกใจไม่ถูกสเปครูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราอ่ะจะเปิดโอกาส หมายถึงว่าเราเปิด choice ตัวเลือกทางเลือกที่ให้ใครบางคนเนี่ยสามารถคุยกับเราได้ โดยที่เราอ่ะยังไม่ตัดสินว่าคนนี้เราไม่ชอบและเราจะไม่คุยเลย เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นสิ่งนี้ แต่ตอนนี้เราจะให้โอกาสพวกนั้นนะคะคุย นะหรือนะเราเปิดโอกาสให้พวกนั้นนะ แสดงความสามารถที่อยากจะได้เราเป็นแฟนอะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะพลังงานดีทีเดียวนะราศีกันย์ลัคนากันย์หมอว่าช่วงนี้นะคะคุณมีความสุข และคุณอาจจะโฟกัสที่ตัวตนของตนเองนะคะอาจจะไปเจอเพื่อนไปสังสรรค์เราก็เลยมีความสุขนะคะไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องไปวิ่งตามใครไม่ได้โฟกัสว่าเราจะรอคนที่เงียบหายไปหรือคนที่ถอยออกมาแล้วมันเหมือนความเปลี่ยนแปลงพลังงานครั้งนี้กลับมานะคะเราก็เลยทำไมคะทำให้พลังงานเรามีความสุขเราก็เลยดูมีเสน่ห์นะคะทีนี้ใครที่สนใจเราหรือเห็นเราเนี่ยนะเขาก็อยากพูดคุยหรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนเก่าเราในอดีตพอเรามีพลังงานเหมือนผ่อนคลายไม่ได้ซีเรียสจริงจังเกินไปหรือเราอาจจะคิดว่าตั้งสเปคคนอื่นอาจจะมองมาที่เราหรืออาจจะมองว่าตัวเราเองเนี่ย ตั้งสเปคสูงจนเกินไปต้องรูปร่างหน้าตาดีต้องมีสิ่งนู้นสิ่งนี้เราทำไมคะสามารถปรับตัวหรือไม่ได้แลดูกดดันเวลาคนที่พูดคุยกับเราคนที่ดูเลเวลต่ำกว่าหรือดูเลเวลสูงกว่าคุณก็สามารถพูดคุยได้อันนี้คือเป็นเสน่ห์ที่คนคนนั้นน่ะมองมาที่คุณในช่วงนี้นะคะมันเป็นความสุขมันก็เลยดูทำให้เราดูโดดเด่นบางทีนะคะเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกในชีวิตแต่เราเปลี่ยนพลังงานของเราทำให้เราเนี่ยดึงดูดความสุขนะคะคนที่เข้ามาก็เลยทำให้เรามีความสุขสนุกสนานเบิกบานเป็นการที่กลับมาพูดคุยกับเพื่อนเก่าอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันทีนี้นะ Judgment กับ Devil เนี่ย มันยังมีแรงดึงดูดถึงนะคนเก่าๆได้ด้วยนะคะคืออาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกคนคนนั้นอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ที่ผูกมัดความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนหรือไม่อยากคอมมิตเมนต์ให้เราเป็นแค่เพื่อนหรือคนร่วมงานอะไรสิ่งนี้นะคะเขาก็อาจจะตัดสินใจก็ได้ว่านะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะคุยกับคุณไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้การเริ่มต้นที่จะ มีความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะก็คือคนคนนี้อาจจะคิดว่าไม่อยากมีความรักแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจเพราะพลังงานเราสบายๆไงคะเป็นเพื่อนก็ได้มีความสุขไม่ได้กดดันนะคะไม่ได้กดดันไม่ได้ซีเรียสจริงจังว่าถ้าเธอจีบฉันวันนี้เธอจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะมันก็เลยทำให้มันเป็นความรู้สึกของคนที่เข้ามาเจอหรือมาเห็นเรา มันมีความผ่อนคลายนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์บางคนนะคะความสัมพันธ์ที่มีปัญหาสามารถกลับมาพูดคุยหรือทักทายหรือกลับมาติดต่อสื่อสารได้ด้วยเช่นกันนะคะกลับมาเคลียร์กลับมาคุยจากที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้เจอหน้าอาจจะทักมาแต่ทีนี้ความสัมพันธ์นั้นจะไปได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นนะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณไว้บ้างคุณก็ต้องไปพิจารณานะคะเพราะพลังงานเดวิลอะ เสน่ห์หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะยังเป็นความสุขของคนที่มาเจอคนนี้หรือคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเพราะเขาอาจจะนะไม่ได้อยากเสียโอกาสที่ได้รู้จักชาวราศีกันย์ไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะราศีธนูนะราศีมังกรราศี ราศีมิถุนที่มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ขอให้มีความสุขในช่วงเดือนเกิดของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ แสดงว่า อาจจะมีการจัดปาร์ตี้งานวันเกิดก็ได้ และทีนี้บังเอิญเราอาจจะแบบว่าเราจองร้านที่ตรงนี้นะปอกุ้งเผา และบังเอิญเราไปเจอเพื่อนเก่า หรืออาจจะไปเจอคนรักเก่าหรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้เขาคนนั้นน่ะ นะคะอาจจะแบบไม่ได้เปิดใจคุยกัน พอเราดื่มกินปาร์ตี้สังสรรค์ไป เขาก็อาจจะกล้าเปิดใจพูดความรู้สึก หรือเพื่อนคนที่เคยแอบชอบเราเพื่อนสมัยก่อน กลับมาเจอกันหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมาเจอเขาก็อาจจะกล้าพูดหรือบอกว่าแอบชอบเราแอบรักเรา ในตอนนั้นเราอาจจะมีใครบางคนอยู่ แต่ตอนนี้เราอาจจะโสดแล้วอะไรสิ่งเนี้ยเรื่องเล่ามาเป็นคล้ายๆสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่บางอันไม่ได้ตรงกับเรานะคะ เราก็ปล่อยไปเพราะมันอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็สมัครสมาชิกช่อง 65 บาท เราได้รับสิทธิพิเศษก็คือเราได้ชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ เอาละค่ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หมอแจ๊ดไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ